สวัสดีครับ ผมเพชร PJNinetySeven ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ นานๆทำทีนะเดี๋ยวนี้ นี่คือ reaction คนเดียว และแน่นอนครับผมหลังจาก การเลือกตั้ง GE ของ HatoBito เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในที่สุดผลผลิตของ GE ออกมาแล้วครับผมกับผลงานเพลงที่ชื่อว่า Ultimate Josei ของ HatoBito ครับผม วันนี้แน่นอนครับ Reaction คนเดียวมาอย่างนี้ ก็ต้องมา Reaction MV Ultimate Josei ครับผม มาแล้วครับผมกับการรอคอยหลังจากที่เรารู้ผลแล้วว่า Summer ได้ center เพลงนี้นะครับผม มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่สำหรับการได้ center ครั้งนี้ของ Summer อยู่ 5 เรื่องครับ เรื่องแรกครับผม Summer ครับผมคือผู้ชนะ GE คนแรกของ HatoBito นะ เป็นคนแรกของ HatoBito ที่ชนะ GE เพราะว่านี่คือกิจกรรมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับของ HatoBito แม้จะมีข้อครหาว่าไปลอกกับวงใหญ่มาหรือเปล่า เอาจริงๆต้องพูดกันตามตรงนะครับผม Shimmer Shimmer ก็ทำมาก่อนแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่า วงก็ อาจจะไม่ได้ popular มาก แต่พอเป็นฮาโตะก็มีประเด็นขึ้นมาครับ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแล้วแต่คนมองแต่ความจริงแล้วของฮาโตะวิธีการมันไม่เหมือนกันครับ ก็เลยมองอย่างหนึ่งครับผมก็ถือว่ามันเป็นคนละแบบกัน เรื่องที่2ฮะเป็นเรื่องของ center ครับผมซัมเมอร์เนี่ยได้ center 2เพลง นี่คือคนที่ 2 ของ HatoBito นะครับที่ได้ center 2เพลง นะครับคนแรกที่ทำได้คือเข็มที่ได้ center จาก Heartbeat และตอนนี้เลย Hurry Sickness แต่มันน่าสนใจตรงเรื่องที่ 3 นี่แหละครับผมที่ Summer เป็นคนที่ได้ 2 เพลงก็จริง ได้ center 2เพลงก็จริง แต่ว่ามันเหนือกว่าตรงที่ว่า Summer ได้ center 2เพลงแบบติดต่อกัน ซึ่ง ในประวัติศาสตร์ของ HatoBito ตั้งแต่ตั้งวงมาเมื่อปี 63 นี่คือคนแรกครับผมที่ได้ center ต่อเนื่อง 2 เพลงติด และเป็นการได้ center ทั้งการปิด journey ที่แล้วก็คือ Believe or Not และเปิด journey ใหม่อย่าง Ultimate Josei ครับผม เรื่องที่ 4 ครับ อยากจะบอกอะไรคุณนิดนึงนะ ใครที่อยู่งาน HatoBito Election Day เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม หรือดู fancam อะไรก็ตาม คุณอาจจะเอะใจนะว่า มันมีเพลงแปลกๆขึ้นมาตอนอันดับที่ 12 อย่างนี้ฮะ
ได้แก่
และก็มีเพลงที่ขึ้นมาเป็นเพลงเดียวกันเลยกับอันดับที่ 12 แต่ว่าขึ้นมาแค่อันดับที่ 12 กับอันดับที่ 1 เท่านั้น
ซัมเมอร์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 
คุณผู้ชมครับ บางคนอาจจะเอะใจ บางคนอาจจะไม่เอะใจ แต่ผมสามารถพูดได้เลยว่า คุณโดน spoil เพลงนี้แล้วครับ Ultimate Josei และเรื่องที่ 5 เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับผม อาจจะเหมือนจับแพะชนแกะแต่ลองคิดดีๆว่ามันบังเอิญหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญครับที่ซัมเมอร์ชนะ GE ในวันคล้ายวันเกิดของ มีมี่พิมมาดาตั้งศรีหรือมีมี่ดารุณีครับผม ซึ่ง ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ มีมี่ดารุณีคือคู่แข่งของซัมเมอร์ในตอนที่ซัมเมอร์แข่ง Last Idol ซัมเมอร์เลือกขึ้นมา แล้วก็พ่ายแพ้ไปวันนั้น แต่วันนี้ซัมเมอร์ได้รับชัยชนะเป็น center ของ Ultimate Josei ครับผม เป็นเรื่องที่น่าบังเอิญเหลือเกินนะครับผม ก็ นี่คือที่ผมจะว่าเกริ่นนำคร่าวๆครับผมว่า Ultimate Josei เรื่องนี้น่าสนใจสำหรับ ซัมเมอร์ยังไงนะฮะ เรามาติดตามกันดีกว่าครับ MV น่าจะออกมาแบบทองอร่ามเลยครับ และนี่คือการ เล่าเรื่องต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขากำลังค้นพบว่าเจ้ากล่องที่เปิดออกมานั้นมีแสงสีทองออกมา จากใน MV Believe or Not วันนี้พวกเธอกำลังจะค้นพบแสงสีทองที่ตามหาอยู่แล้ว และ สิ่งที่พวกเขากำลังพบเจอ จะได้พบเจอใน มิวสิกวิดีโอที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ ถ้าผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ไปชมกันดีกว่าครับ reaction ของผมครับผมในฐานะคนตันเมอร์กับ reaction MV Ultimate Josei HatoBito ชมครับ 2 1โอ้ อัสสัมชัญที่สมุทรปราการ โอ้
私たちはハトビトだ。
มาแล้ว
บนเส้นทางแสงสีและความฝัน ต้องล้มลงไปอีกสักกี่ครั้ง ก็มีหลายครั้งที่ฉันต้องร้องไห้ ก็มีหลายครั้งที่ฉันต้องเสียใจ โอ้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  แต่ฉันไม่เคยหวั่นไหว ตราบที่เราอยู่เคียงข้างกันตราบที่แสงตะวันส่องมาที่ฉันและเธอ We will keep on fighting เพราะว่าหัวใจของฉันไม่เคยไว้วันเพื่อความฝันที่รออยู่
โอ้
ฉันพร้อมแล้วที่จะพุ่ง
ทะยานสู่คว
ฝันก้าวผ่านมันไปด้วยหัวใจ แม้ว่าเส้นทางฉันต้องเผชิญกับสิ่งนั้นฉันจะไปด้วยความหวังเพราะว่าแสงจะไม่เลือนลาง This is my ultimate
โอ้เราชุดมากแล้วแจ่มพิเศษด้วยอ่ะ
สุดฟ้าไกลตัวฉันยัง อยากจะไขว่คว้าสิ่งที่ตามหา But not gonna lie ก็มีหลายครั้งที่ฉันต้องร้องไห้ ก็มีหลายครั้งที่ฉันต้องเสียใจ But I'm not going to give up everything and leave หากว่าฉันยังหายใจตราบที่เราอยู่เคียงข้างกันตราบที่แสงตะวันส่องมาที่ฉันและเธอ We will keep on fighting เพราะว่าหัวใจของฉันไม่เคยไว้วันเพื่อความฝันที่รออยู่ตรงนั้น ฉันพร้อมแล้ว ที่จะพุ่งทะยานสู่ความฝันก้าวผ่านมันไปด้วยหัวใจ แม้ว่าเส้นทางฉันต้องเผชิญกับสิ่งนั้นฉันจะไปด้วยความหวังเพราะว่าแสงจะไม่เลือนลาง This is my ultimate
โอ้ย
Never gonna give up, never gonna back down.
โอ้
เจออะไรก็เข้ามา เจออะไรก็เข้ามา นี่คือ ultimate
โอ้
Full speed ahead, it's only just begun. Don't spoil the fun, shut up and pressure us. This is my ultimate goal. ที่จะพุ่งทะยานสู่ความฝันก้าวผ่านมันไปด้วยหัวใจ แม้ว่าเส้นทางฉันต้องเผชิญกับสิ่งนั้นฉันจะไปด้วยความหวังเพราะว่าแสงจะไม่เลือนลาง This is my final war. พุ่งทะยานสู่ความฝันก้าวผ่านมันไปด้วยหัวใจ แม้ว่าเส้นทางฉันต้องเผชิญกับสิ่งนั้นฉันจะไปด้วยความหวังเพราะว่าแสงจะไม่เลือนลาง This is my ultimate
โอ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว เพลงหมดแหละเพลงมาแล้วดีมากเลยเฮ้ย
ที่จะพุ่งทะยานสู่ความฝันก้าวผ่านมันไปด้วยหัวใจ แม้ว่าเส้นทางฉันต้องเผชิญกับสิ่งใดฉันจะไปด้วยความหวังเพราะว่าแสงจะไม่เลือนลาง This is my ultimate
โอ้ยเอาเว้ย เพลงมันได้จริงๆว่ะ สุดจริงๆเว้ย โอ้ Ultimate Josei โคตร Ultimate เลยเว้ย โอ้ มาแบบโอ้คราวนี้คือเหมือนมีความเป็น J-Rock ด้วยแต่ว่าผมว่าถ้า เพลงเนี้ย มา mass ในช่วงเนี้ยซึ่งมันจะใกล้เป็นช่วงกีฬาแล้วเพลงมันเป็นเพลงแนวให้เพลงปลุกความฝันน่ะ ผมว่าถ้ามาโหมใช้กันช่วงเนี้ยโดยเฉพาะช่วงที่กำลังจะมีโอลิมปิกปลายเดือนน่ะแล้วสีของฮาโตะก็สีทองด้วย ช่วงนี้คือสีทอง journey นี้คือสีทอง โอ้ มันจะเข้าแก๊ปขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้ มันเหมือนเป็นจากความมืด จากขาวดำไปสู่สีที่สดใสเป็นสีทองและสีขาวในธีมนี้จะเน้น สองสีนี้ 9.6 ครับ MV นะนี่แค่ MV เดี๋ยวเพลงไปอยู่ในแท็กรีวิว โอ้ รู้สึกภาคภูมิใจกับ member ลูกหลานชาวราชบุรีคนนี้จริงๆ ซัมเมอร์ ผมว่าจริงๆอ่ะ เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะซัมเมอร์ก็เลือกถูกอ่ะที่อยู่ฮาโตะ สุดท้ายแล้ว มันคือที่ที่พี่โบบอกว่าจะเป็นที่ของซัมเมอร์ แล้วก็ใช่จริงๆ โอ้ สุดว่ะ สุดว่ะ สุดจริงๆเว้ย ช่วยกันช่วยกัน แล้วผมว่าเดี๋ยวดูว่าท่าเต้นจะประมาณไหน ถ้าท่าเต้นไม่ยากเดี๋ยวผมว่าก็น่าจะมี challenge ออกมา รอติดตามกันนะครับ แล้วก็ใครที่ ตอนนั้นไปบอกว่าซัมเมอร์ออกจากวงไปแล้ว ละไปดึงหูเขามาแล้วดู MV นี้ซะครับ ดูกับ MV Believe or Not ด้วย ไปดึงหูเข้ามานะฮะ ไปดึงหูเขามานะฮะ ก็อารมณ์ประมาณ เมียตามผัวกลับบ้านนะฮะ <laughs> แบบนี้โฆษณาอะไรพวกเนี้ย หยอกหยอกหยอกแต่มันก็จริงไปลากเขามาดูซะ ใครที่คิดว่าซัมเมอร์ออกจากวงอ่ะ แฟนๆฮาโตะช่วยไปลากเขามาดูกันหน่อย นี่แหละ ผมอยากให้ทุกคนได้แต่ว่าใครที่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักลอง มาตามวงนี้ดู วงนี้ผมนิยามว่านี่คือวงไอดอล ที่เป็นวง สายทางเลือก ที่การบริหารจัดการเหมือนวงใหญ่แต่เข้าถึงง่ายนะครับผมไปเข้าถึงมาแล้วหลายครั้งสแตมก็ทีนึงแต่สแนปนี่ก็หลายหนหลายทีและหนึ่งเดียวครับซัมเมอร์สแนปกับซัมเมอร์ตลอดครับผมก็ ส่งเข้าสู่ช่วงปิดท้ายรายการกันครับผมก็ใครอยากไปดูโชว์ครั้งแรก ของเพลงนี้ ดูที่ท้ายรายการนี้ผมบอกให้แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ MV เพลงใหม่ของ HatoBito ครับ Ultimate Josei นี่คือการจะว่ากลับมาเข้าสู่ journey ใหม่กันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมของ HatoBito ก็ใครอยากจะไปชมการแสดงสดๆนะครับผม บอกเลยว่า HatoBito มารอบนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าในวันที่ 7 กรกฎาคมครับ 7 เดือน 7 ครับผมจะได้พบกับคอนเสิร์ตของค่าย A Lot of Tone ซึ่งตอนนี้ก็คือนี่คือค่ายของ HatoBito ครับผม กับ HatoBito 90 นาที Special ในคอนเสิร์ต A Lot of Tone Concert 2024 ครับผมซึ่งเราขออนุญาตแปะ โปรโมทณตรงนี้ครับ
คุณผู้ฟังครับ นอกจาก 7 เดือน 7 ที่จะเป็นดีลเด็ดวันเลขเบิ้ลแล้วเนี่ย ยังเป็นวันสำคัญของ A Lot of Tone อีกด้วย
ครับ
นอกจากที่คุณจะได้ชมความสนุกสนานและความน่ารักสดใสจากวงไอดอลหลายๆวงแล้ว คุณจะได้พบกับความบันเทิงและความมันขั้นสุด นี่คือคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ A Lot of Tone A Lot of Tone Concert 2024 ครับ
ครับผม นี่ ดูวงที่มากันหน่อยแล้วกันบอกเลยว่า
โอ้โห
มาเป็น10
เป็นสิบสิบวงเลย มีทั้ง Dead Cat จาก Black Cat Record มีคาเซล่า มีลูกขู่ช็อกโกแลตเจาก CMJ มีเทราชิสโกโยมิเอนเตอร์เทนเมนต์
พีชยูจาก
และ
ANI The Gas Girl
มี แคทสลูดยกค่ายด้วย โซล่าโซล่ายามิยามิ
ครับ
มิไลมิไล IC45 เข้ามายกแก๊งนะครับ
The Gas Girl
แต่ กัสเกิลนิโกนิ
The Gas Girl Nico Nico
โกะ แล้วก็ไคลินส์ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการรวมกันเฉพาะกิจของ member Fever
แชมป์โลดีเอ็กซ์นะครับ แชมป์ 4DX นะ
เออ
ใครไม่เคยดูลองไปดูผลงาน และแน่นอนครับเจ้าภาพ A Lot of Tone Night Race โชว์สุดพิเศษ แล้วก็ Angel Debut Stage และแน่นอนครับ
อืม
HatoBito Ultimate Josei Debut Stage 90 นาที Special ไม่ใช่ First Performance ด้วยนะ Debut Stage มันคือการเกิดใหม่
อืม
ราคาบัตรบอกก่อนนะ
ใช่และตอนนี้ราคาบัตร เราแจ้งราคาบัตรเลย มี 2 เรตนะครับ Normal Zone 690 บาท และ S Zone บัตรหน้าเวที 1,690 บาท
90
ส่วนใครอยากซื้อเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วนะครับผมหรือในเพจ
ครับผม
A Lot of Tone ก็ได้ และที่สำคัญนะครับ ขอแจ้งล่วงหน้า ขอแสดงความตกใจถ้าคุณอยากจะซื้อบัตร S Zone นะครับ เพราะว่า sold out ไปแล้วนะฮะ
หมดแล้วครับและ
เหลือ Normal Zone แล้วนะครับผม
ครับผม
รายละเอียด Benefit ต่างๆ ศึกษาได้จาก Facebook Fanpage ของ A Lot of Tone ได้เลยครับผม ไปกันเยอะๆนะครับสำหรับ A Lot of Tone Concert 2024 7 กรกฎาคมนี้ Sphere Hall DM Sphere ลง BTS พร้อมพงษ์เดินนิดเดียวถึงแล้วครับผม
ถึงเลย นะครับเจอกันครับ โอเคครับผมสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเชื่อว่าเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับผม HatoBito จะขึ้นแสดง 16:30 น.ถึง 18 น.นะครับผม 90 นาที special และเป็น full band ด้วย รอติดตามกันครับกับโชว์สุดพิเศษที่จะเป็นการเริ่มต้น journey ใหม่ ไม่ใช่ first performance แต่นี่คือ debut stage ครับผม ฝากเชียร์ฝากติดตามวงการไอดอลไทยกันด้วย HatoBito น่าค้นหามากๆครับผมใครยังไม่มีบัตรไปซื้อกันได้ที่หน้าเพจ A Lot of Tone นะครับมีจำหน่ายอยู่นะน่าจะยังมีจำหน่ายอยู่690 บาทครับผมแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆของซิงเกิลนี้ตอนนี้ก็คือไปวันงานวันนั้นคุณสามารถซื้อได้เลยแล้วก็รวมถึง Snap ด้วยนะครับผมแม่อยากให้วิดีโอ Snap กลับมาจังจะได้ออกกำลังโยกซ้ายโยกขวานะครับผมร้อนหูไปหมดแล้วช่วยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมยังไงฝากติดตาม HatoBito ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมฝากวงการไอดอลไทยในทั้งวงเล็กวงใหญ่ครับฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กด subscribe PJNinetySeven ได้นะครับผมแล้วก็รวมถึง Lodicap Podcast นะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับผมตรงนี้คือมาในฐานะ PJNinetySeven แต่ก็น่าจะต้องมีแชร์ไปที่ Lodicap Podcast ด้วยเพราะว่าถือว่าผมก็เป็น podcaster ของ Lodicap Podcast นะครับผมยังไงซะก็ใครไปงานก็เตรียมตัวให้ดีเตรียมไปสนุกเตรียมไปรับพลังความมันกันได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมก็ reaction อาจจะมาไม่บ่อยต้องกราบขออภัยแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือตอนนี้ปีนี้เราไปทุ่มกับ Lodicap Podcast แล้วนั่นหมายความว่าอะไรก็เป็นอย่างที่คุณเห็นคอนเทนต์ Lodicap จะมาแน่นกว่าเดิมนะครับผมและเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเดือนนี้ preview เดือนที่แล้วไม่มีเดือนนี้มีแน่นอนก็รอติดตามครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้อาจจะมีเกริ่นนำยาวไปหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่าครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ